ไข่จากอม
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
ไม่มี
มีแกงกล้วยยอดมะพร้าว
พะโล้ค่ะไข่พะโล้น่าจะมี
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้มีไม่ค่อยจะมี เขาจะทำอย่างนี้ไม่ซ้ำกันเขาจะทำอย่างนี้ทุกวันในการที่เป็นแกงชนิดนี้เหรอ
นี่ ไข่พะโล้
ไม่รู้ครับ
ต่อซอง
เอาแล้วถ้าเกิดว่าอาหารที่ถูกเปลี่ยนไปทำไงคะ
สองฟองด้วยเอาสองใบค่ะ
ก็ต้องแก้หลังร้านครับ
อ๋อก็ต้องมามาเพิ่มถ้าเมนู
แก้แก้ มาเพิ่มหรือว่าลดเมนูที่
ก็
ข้าวเปล่า
ไม่ใช้ออก
ข้าวเปล่าหนึ่งค่ะ
เพราะว่าเขาจะทำอย่างนี้เขาไม่พอ
อะไรไหมคะ
ตังจะพอไหมเนี่ย
ถ้าข้าวแกงถ้าข้าวแกงเขาก็ต้องเขาก็
มีเยอะอันนี้มีสองร้อยอัน
อันนี้เอาอีกอันนึงเอาผัดผัก
ต้องแจ้งเราอ่ะถ้าสมมติว่ามันเยอะเกินกว่าเมนูที่กำหนด
รวมมิตรอะไรเงี้ย
อ๋อต้องทำมากี่ท่านครับเนี่ยสั่งขนาดนี้
มันอาจจะมีเมนู
คนเดียว
ไม่มี
หลักๆ
ค่ะ
มึงผักผักไม่มีนะ
ที่เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจครับ
อาจจะมีพะโล้หลักๆแต่
ใช่เขา
มีผัดเผ็ดปลาดุกแทนมาแทนไหมคะ
เมนูอื่นอาจจะเปลี่ยน
เขาก็ต้องแจ้งว่าเมนูร้านเนี้ย
เอาผัดเผ็ดปลาดุก
มีทั้งหมดกี่ชนิด
ทั้งหมด กี่ชนิดวันนี้เขาจะขายอะไร
เอาพอยังคะ
เขาต้องแจ้ง
พอแล้วค่ะ
อันนี้เหลือห้าสี่
เราก่อนที่ที่เขาจะขาย
ร้อยสี่สิบบาท
ยอดทั้งหมดร้อยสี่สิบบาทอ่านี่เราก็เริ่มยอดแบบนี้มา
เพราะไม่งั้นคุณมีร้อยเมนูคุณทำไงหน้าจอเดสก์ท็อปมีแค่นี้
หนึ่งห้าเหลือหกสิบบาท
ใส่ได้หมดแต่คุณต้องรีบหา
สิบบาทนะคะบัตรเหลือหกสิบบาทค่ะ
เข้าใจว่า
อ่าคือยอดรวม อันนี้เราดูก่อน
ใส่ไข่
ใช่ที่ขายไป
อืม
ใช่ก็คือถ้าเขาว่าเขาจะขายวันนี้เขา
เราจะรับชำระว่า
ร้าน
จริงๆราคามัน
จะขาย
นี้หน้าจอหน้าจอหน้าจอ
ไม่ได้มีความสำคัญเท่าไหร่เพราะราคา
ได้
มันจะขึ้นเลยว่า
มันเท่ากันถ้าไป
ใช่
มีค่ามัดจำบัตรเหลืออยู่
ยกเลิก ถ้าเขาจิ้มโดยที่เขาไม่ได้สนใจก็ได้เพราะราคาเท่ากัน
เรายังไม่ได้เซ็ต